นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงตื้อๆแต่ไฟพืบภาพผู้วับแวบแวบเฮ้ยเอาเรื่องเพื่อกู
ช่วงนี้นี่ออกกำลังกายหนักนิดนึงครับ เน้นเล่นกล้ามเนื้อขา แต่ปัญหาคือเจ็บเข่า แต่ก่อนอ่ะพอเจ็บเข่าทีเนี่ยก็ต้องมานั่งเอาผ้าชุบน้ำอุ่นโปะเข่าโปะขาให้วุ่นวายไปหมด แต่ตอนนี้ผมมีเครื่องนวดเข่าแบบไร้สายมาแล้วนะ ตัวเครื่องเนี่ยเบาพกพาสะดวก มีความทันสมัยมาก ใช้งานง่าย แค่วางบนเข่าแล้วก็รัดสายให้พอดี จากนั้นเนี่ยรัดตรงต้นขาแล้วก็ตามด้วยรัดตรงน่องให้กระชับ เสร็จแล้วเนี่ยกดปุ่มเปิดเครื่องได้เลย เครื่องก็จะเริ่มทำงาน ปรับความอุ่นร้อนได้ด้วย ปรับรูปแบบการสั่นแรงเบาได้ตามชอบ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมาย นวดสบายจังเลยอ่ะ ถ้าจะนวดสบายขนาดนี้ไม่ต้องหาแฟนมาช่วยนวดแล้วก็ได้มั้ง นี่ แล้วเวลาแบตหมดนะ เราก็แค่ชาร์จ ใช้ร่วมกับที่ชาร์จมือถือหรือ power bank อ่ะยังได้เลย หายเมื่อยแล้วไปออกกำลังกายต่อดีกว่า นวดสบายขนาดนี้ต้องมีที่นวดเข่าติดตัวไว้แล้วนะทุกคน
แอดดีเจเปิดเพลงตื้อๆแต่ไฟพืบภาพผู้วับแวบแวบ